การต่อยอดด้วยกันนะคะ
มาเลยครับร้อนแล้ว ตอนนี้
ขอเชิญด้านหน้าเลยนะคะสำหรับ
เข้าข้างในเลย
เจ้าภาพกฐินของเรา
ผู้ชายไปไหน นั่นไหน
ขอเชิญนะคะขอเชิญพี่น้องของเรานะคะใครที่เป็นเจ้าภาพผ้าไตรนะคะเดี๋ยวเชิญมาด้านหน้าหยิบผ้าไตรได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำการถวายผ้าไตร ก่อนนะคะ เชิญเลยนะคะผ้าไตรของเรายังว่างอีกเยอะค่ะพี่น้องของเรานะคะเจ้าภาพลงทานนะคะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะเชิญเลยทุกคนเลยนะคะตอนนี้ผ้าไตรของเราอยู่ด้านหน้านะคะเชิญหยิบด้านหน้าคนละผืนได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะร่วมกันถวาย ผ้าไตรนะคะเดี๋ยวจะถวายผ้าไตรก่อน
จะได้มอบมอบยังไงมันจะถ่ายรูปยังไงได้ จะถ่ายรูปยังไงได้หมด ถ่ายรูปยังไงมันจะได้หมดเดี๋ยวเดี๋ยวมอบยังไง
ก็ลองดูไม่คือก็คือ
อ๋อเรียงแถวโอเค โอเคครับ
นี่นี่สองใคร ก็ให้ มามาช่วยแรกช่วยแรกช่วยแรก แล้วช่วยแรก
มันมืดนั่นแหละย้อนแสง
เดี๋ยวเอ่อ
ถ่ายข้าง
เราก็จะเดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้นะทำพิธีนะทำพิธีที่ไหน นะ นะครับครับ ครับ ครับ ครับแต่ว่าโยมก็ยืนไม่เป็นไรยืนยืน นะยืนไม่เป็นไร นะถ้าโยมเข้ามาในร่มก่อนก็ได้มามาในร่มก่อนเพื่อจะให้เข้าถวายเป็นชุดเวลาถ่ายรูปออกมาก็จะได้สวยงามนะ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกศิษย์ลูกศิษย์สองคนไปไหนเนาะเวลาโยมถวายผ้าแล้วก็รับจากท่านมาวางไม่ได้บาทนะ ลูกศิษย์สองคนไปไหน
ขอผู้ชายมาเก็บข้างในหน่อย
ขอผู้ชาย สักสามสี่คนไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ ไปนู่นก็ได้
นะ
ค่อยๆเก็บ
ก็เวลา ญาติโยมนะถวายผ้าแล้วก็
อ่า
เอาเอาได้นะ
ไปขยับมันนี่ก็ได้ ว่าว่าเอาอีกว่าเอาอีกสองบ่ มีป่ะล่ะ
ต่อไปเป็นพิธีสำคัญ
นี่ก็มาให้
ในทางพระพุทธศาสนาก็คือ
เดี๋ยวเราจะนะโมสามจบพร้อมกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยกล่าว ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะคะ เดี๋ยวเราจะนะโมสามจบพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังพันเต สปะริวารัง กะทินะจีวรทุสัง สังคสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สปะริวารานัง กะทินะทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆาเหตุวาจะ อิมาอิมินาทุสะ กะทินัง อัภระตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินกับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้วจงการกฐิน ด้วยผ้านี้เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ ชุดต่อไปนะสิบท่านชุดต่อไปสิบท่าน ท่านยืนขึ้นนะ ยืนด้านหน้าพระสงฆ์
ให้ครบคนก่อนนะคะให้ครบคนก่อนนะคะ
พระก่อน ทำ หาที่ เอาลุกขึ้นมา
ช้าๆหน่อยนะคะ
ชุดต่อไปทุกคน ชุดต่อไปก็คือ คนเหรอ อีก ชุดต่อไปนะ เอาชุดสุดท้ายก่อนนะไม่ได้เลย เอาเข้ามาเข้ามาใครที่จะได้ ร่วมบริจาคนะ ร่วมทำบุญกฐินขอเชิญมารับผ้าไตรก่อนถวาย ถวายหนึ่งคนนะ แล้วก็โยมรอรับพรนะโยมอย่าเพิ่งกลับรอรับพรก่อน ไปที่ไปที่รับวัตถุมงคลก่อนนะโยมนะ อ่าท่าน โยมนะตอนนี้พระสงฆ์จะให้พรนะจากนั้นไปบิณฑบาตนะ
เสร็จแล้วนะฮะมอบผ้าไตรเสร็จแล้ววันนี้เราไม่ได้มอบนะ
แต่รับ
ขอความ
อยู่ข้างนอกเหรอ
ร่วมมือนะคะขอเชิญขึ้นมาด้านบนนี้ได้เลยนะคะ
ข้างใน
พี่น้องคนไทยลงเนื้อชุชนนะคะ
ถ่ายรูปไหมนะ เอออยู่นี่ก็ได้
คุณหม่ำไส้กรอกเมืองพลค่ะ คุณสนธยาคุณฉลองโคตรจันดาค่ะ คุณวสุการฟ้าค่ะ คุณพิมนภรคิมค่ะ คุณพิมรพัฒน์ทิพชาญค่ะ คุณเบญจวรรณยูค่ะ คุณบัวเรียนยองค่ะ คุณณัฐคุณณัฐินันยาสิริบุภานะคะ พี่ปูเป้ค่ะ คุณประเมินยุนค่ะ นางสาวเตือนใจยา
เออแล้ววน ทางนี้ทางนี้ครับทางนี้มาทางนี้มานี่เลยครับ ทางนี้มาเลยครับเพราะว่าถ่ายแสงมันจะได้ทางนี้มืดถ่ายไม่ได้
คุณสุภารินีผลไม้นะคะ ไม่ทราบมาหรือเปล่าค่ะ คุณเทียมจันทร์ผิวทองค่ะ เด็กหญิง ใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ รับสองมือนะคะ ไหว้พระพุทธรูปแล้วก็รับสองมือนะคะ ต่อไป คุณประมวลยุนค่ะ คุณวสุมนฟ้า คุณวสุมนฟ้าค่ะ คุณนัทธินันยาสิริบุภาค่ะ คุณบัวเรียนทองค่ะ คุณเบญจวรรณยูค่ะ คุณเบญจวรรณยูนะคะ คุณพิมรพัฒน์พิชาค่ะ คุณพิมนภรคิมค่ะ คุณวสุการฟ้าค่ะ คุณสนธยาคุณฉลองโคตรชันดาค่ะ คุณหม่ำไส้กรอกเมืองพลค่ะ พี่น้องลงเนื้อจุชนค่ะ คุณสุภา คุณนิรมนเสาห้าค่ะ ศักดิ์ค่ะ คุณพกาวดีร่มรื่นค่ะ คุณคณิษฐาแสงมณีค่ะ คุณปุ๊สินมาจันทร์ค่ะ คุณคณิตาสุภาจันทร์นะคะ คุณกรทิพย์เหวียนวันค่ะน้องซีนะคะน้องซีค่ะ คุณศรีพิพัฒน์ล่าโสค่ะพี่ใหม่นะคะพี่ใหม่พี่แขก เด็กหญิงโพคาวินพร้อมครอบครัวค่ะ คุณปานาถสุขจีนค่ะ คุณเตือนใจอินทราค่ะ
หมดแล้วมั้งครับ หมดแล้วมั้ง
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีไปทำบุญต่อที่วัดก็มี
อ่าใช่
เพราะว่าเมื่อกี้ญาติโยมนะคะก็เชิญให้ต่อที่นี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญที่วัดเดี๋ยวจะติดธุระ
มอบถวาย จีวรผ้าไตรจีวรกฐินแล้วก็วัตถุ มงคล
ตอนนี้ก็คนเบาบาง
เพื่อที่จะมอบให้กับญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมในพิธีในวันนี้ ตอนรับวุฒิบัตร นะตอนรับเกียรติบัตรนะ